ทำไมไม่เห็น
นี่ควายเผือกเห็นไหม ควายเผือกมันกินหญ้าอยู่ ปลาสวายตัวใหญ่มากโนหันหน้ามานี่ลูก โอเคครับ ไม่ดื้อนะครับน้องเปียโนกับน้องเป็นโน้ต โอเคเก่งมาก 1 2 3
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องเปียโนกับน้องเป็นโน้ตอยู่ที่ไหนครับ
ที่ วัด
พง
โพ
อา
อากา
กาด โอเควันนี้เราไปทำอะไรครับ
ไปไหว้พระ
โอเค
Let's go
let's go ตอนนี้น้องเปียโนกับน้องเป็นโน้ตเข้ามาด้านในนะครับอันนี้เราอยู่ตรงลูกนิมิตนี่อันนี้ลูกนิมิตโนที่เอาเขาไปไว้
ทำไมเหรียญมันอยู่ตรงนี้
ใช่ คนมาทำบุญลูกแล้วก็เอา เหรียญเอาเงินมาวางไว้ตรงลูกนิมิตนะครับ น้องมิโนจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนครับ ตรงนู้นเป็น
ใช่ เรือง แล้วพี่เอากล้วยไม้นะ
เอาคนละชุด
เอาอะไร
ถือ
เอาดาวเรืองเหรอ
โอเค โอเคครับน้องปิโนกับน้องปิโนจะไหว้พระก่อนนะครับนะโมก่อนท่องนะโมก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ท่องเลย สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเค ต่อดิ พูดดิ ของพ่อของแม่ แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซน แล้วก็เป็นเด็กฉลาด เป็นเด็กดีของพ่อแม่ สาธุสาธุสาธุโอเค
แล้วไปเอาดอกไม้วาง
โอเค เอาดอกไม้วางครับ
อะไรอ่ะ
นู่นนู่นดอกไม้วางตรงนู้นถูกแล้ว มัดดอกมันยางดอกไม้นี่โนนี่หลวงปู่ทวดนี่เห็นไหม นี่หลวงปู่ทวดนะครับโอเคน้องเป็นโนตพาดูนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้หลวง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับอันนี้หลวงพ่อเหลือนะครับวัดสาวชะโงกนะครับ นี่วัดเชิงเลนหลวงปู่ไข่นะครับ หลวงปู่ไข่อันนี้ หลวงพ่อแจ้นะครับ หลวงปู่สุดนะครับวัดกาหลงนะฮะ เกจินะครับตรงนี้ อย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่ง ไม่ได้เขาห้ามขึ้นไปครับ โอเคครับ พระพุทธรูปวันนี้ลูกวัดบ้านแหลมลูกหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
อันนี้อะไร
อันนี้เติมน้ำมันตะเกียงครับ
น้ำมันตะเกียง
ใช่
อ๋อเติมน้ำมันตะเกียงเราเกิดสีไหนเราก็ต้องเติม สีนั้น
ใช่
หนูเกิดสีเขียวน้องเกิดสีม่วง
รู้ได้ไงโนเกิดวันพฤหัส
หนูเกิดวันนี้
โนเกิดวันพฤหัส
เนี่ย
รู้ได้ไงอันนั้นวันพุธ
วันพุธแต่หนูเกิดสีเขียว
ไม่เกี่ยวกับสีเขียว
หนูเกิด
น้องเป็นโนเกิดวันศุกร์น้องเป็นโนทำบุญลงศพนะครับเอาใส่เรียบร้อยยังเอาใส่เลยครับนี่ใส่ตรงนี้ครับ เอาดีๆ อี โอเค ตีด้วย ระวังรถใส่ขา โนตี โอเคเก่งมากเลยโน ป้าถ่ายรูปให้ยืน เฉยๆยืนดีๆ พี่โนกับน้องพี่โนจะพา
ขึ้นพวกเราขึ้นไป
เพื่อนๆขึ้นไปข้างดูข้างบนไปขึ้นไป ไปขึ้นไปครับระวังนะระวังร้อนเท้านะครับ
ไม่ร้อนหรอก
เราขึ้นเป็นซุ้มพญานาคเดินขึ้นไปนะครับ ข้างบนจะลมเย็นนะแต่จะร้อนเท้านะครับ เดินไปนะครับ เป็นไงบ้าง ข้างบนมันมีอะไร ข้างบนมีอะไรครับ โอ้ด้านบนนะครับ ด้านบนมีอะไรอ๋อข้างบนเขาทำไอ้นี่อยู่ เขาทำเป็นโบสถ์อยู่ข้างบนลูกน่าจะร้อนอ่ะ เฮ้ยน้องไปโน้ตลงบันไดยังไงครับ นี่มันมีที่จับโน้ตนี่ มันมีที่จับตรงนี้
เดี๋ยวเป็นโดนตกหัวแตกหรอก
น้องไปโน้ตเวลาตอนลงทำไมน้องไปโน้ตลงแบบนี้ครับ
มันสูงเกินอ่ะ
ลงมา
มีคนมารอด้วย
น้องปิโนถ่ายรูปกับ โอเคไป
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อป้าก็มีพวกไอ้วัตถุบูชาลูก ไป
ส่วนก่อนให้ถือ อันนี้
น้องเปียโนทำอะไรครับ
เทเอง
ถวายสังฆทานเนาะ โอเค
เดี๋ยวหนูเป็นคนถืออันนี้ไปกับน้อง
โนถือเลยครับโอเค
ถือไปกับน้องใช่ไหมครับไม่ได้ที่จะถือ
ได้ โอเคครับ ไม่ดื้อนะครับน้องเปียโนกับน้องเปียโนต โอเคเก่งมากครับ <laughs> น้องเปียโนกับน้องเปียโนตจะไปให้อาหารปลานะครับ ไหนเดินไปไหนนี่ โอเคครับน้องเปียโนกับน้องเปียโนตจะเดินไปให้อาหารปลานะครับ โอเคครับ วันนี้แดดร้อนนะครับแต่ก็ ไม่มีฝนก็ดีหน่อย ไหนมีปลาไหม คนละถัง คนละถัง คนละอันลูกคนละอันครับโอเค โอเคครับไปเลยเดินไปเดี๋ยวป้าจ่ายตังค์เองทำบุญเนาะโอเคครับโอเคครับน้องไปโนตกับน้องไปโนหุ้ยปลาสวายตัวใหญ่มากโนหันหน้ามานี่ลูก ให้ตรงนี้มาให้ตรงนี้โหหลายตัวมากเลยเยอะ เฮ้ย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  น้ำกระจายเลยน้ำกระจายเลย ตรงไหนตรงไหนคนละฝั่งคนละฝั่ง ให้น้องมองเห็นไหม ตรงนี้มันมีต้นไม้ไอ้นี่บัง เฮ้ยเทให้มันลงไอ้นี่ลูก
ลงหลุม
เทให้มันลง ใช่เทให้มันลงน้ำสิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นให้รอบทิศเลยให้รอบทิศเลยเดี๋ยวไปให้ทิศฝั่งนู้นด้วยให้ทิศนู้นด้วย ให้ทิศฝั่งนู้นด้วยนู่นฝั่งนู้นด้วย ให้ฝั่งแดดด้วยเร็วปลามันจะได้มาจากหลายๆที่โอเคเฮ้ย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  ไปครับให้เลย ให้เลยครับให้เลย โอเค เฮ้ยระวังหกสิ เฮ้ยหูของน้องเปียโนตัวใหญ่มากเลย โอ้ใช่ใช่ตัวใหญ่ นี่ต้องฝั่งนี้ให้ยัง นี่ฝั่งนี้ให้ยังโน้ตมาให้ฝั่งนี้เร็ว เออ
โอ้ ตัวใหญ่มาก รอบไปเลยนะ น้ำกระจาย เมื่อกี้ปลามันตัวใหญ่มากเลยมันเริ่มปลาล่าเลย
เฮ้ยเบลเลอร์บาร่ามาจากไหนอ่ะ ขวาคุณแม่สีนวลให้อาหารปลาอยู่นะครับตอนนี้ แม่สีนวลให้อาหารปลานะครับโอ้โห ยายให้เหมือนแบบว่า ครับน้องปิโนกับน้องปิโนถ่ายรูปกับยายอยู่นะครับ โอเค พร้อมยัง
ไหนทำไมไม่เห็นมีควายเลย
นี่ควายเผือกเห็นไหม ควายเผือกมันกินหญ้าอยู่
ดูตัวนั้น
แล้วก็มันมีลูกด้วยมัน
หลับหลับ
ใช่มันมีลูกหลายตัวเลย
หลับ หลับอะไรแต่เขียว
ใช่มันมีลูกหลายตัวเลย
มาดูตัวนั้นหลับแต่เขียว
ก็มันเคี้ยวนอนอยู่แล้วมันก็เคี้ยว
เห็นไหม ตัวนู้นด้วย ตัวหลับตัวเขียว
โอเคอ่ะปิดคลิปก่อน ตั้ม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย ด้วย